กล่าวคำนิดนึง
ครับ
กดวิดีโอนะ
จัดแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังภันเตติจีวรานิสปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะ สาธุโนภันเตภิกขุสังโฆอิมานิติจีวรานิ ปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร แด่พระคุณเจ้าขอพระคุณเจ้าโปรดรับผ้าไตรจีวรของข้าพเจ้าเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้า แก่ปิยชนทั้งหลายมีบิดามารดาปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายตลอดเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่มีชีวิตอยู่และล่วงลับไปแล้วด้วยหากท่านเหล่านั้นได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ สาธุ
มาเยี่ยมให้กำลังใจเด้อ
สาธุ สาธุว่าวัด
ตัวนำ
บ้านนอกนะ
โอ้บ้านนอกเจริญขนาดนี้พ่อ
พระอาจารย์ถูกไหมกดนี่
กดไป กดแล้วไม่ใช่เหรอ
กดแล้วนั่นแหละ
เดี๋ยวตัวเลขวิ่งข้างบนนะ
ยะถาวาลิวหาปุลาปาลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสยะธามณิโชติละโสยะธา สัพพิติโยวิวัชชันตุตาปะโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตลานโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พลัง
ครับ กี่พรรษาแล้วว่า
เพิ่งบวชมา
เพิ่งบวชเหรอ
ใช่ครับ
เราจะบวชนานไหมครับ
ก็บวชนานนะ
สักกี่พรรษาดี
ไม่มีกำหนดนะ
ไม่มีกำหนด
เพราะว่าตอนนั้นผมก็อยู่ทำงานที่กรุงเทพนะ แล้วมาลดความเมื่อปีเป็นผู้รับเหมาด้วยตอนนั้นเราทำงานในกรุงเทพทั้งวัดโพ วัดพระแก้ว วัดอรุณวัดไตรมิตรที่ไปทำมณฑป
ผมก็ไปสวดฉลองมณฑปตอนที่เขาฉลอง
นั่นแหละ
นั่งอยู่
ผมทำปีนตั้งแต่ข้างล่างยันทองข้างบนละไล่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 ลงมา14 เดือน ทีนี้พอมารับเหมาเองอยู่ที่บ้าน กำลังจะไป สระบุรีรถคว่ำ
เอ้าเป็นอะไร
เหมือนตายไปเลยหลวงพ่อไอ้นี่เลือดคั่งในสมองไส้แตก
เออ แล้วมาอยู่นี่มาบวชที่นี่เลยใช่ไหมครับ
สะโพกหลุด
หรือบวชที่ไหนมา
บวชที่ใกล้ๆบ้านแล้วทีเนี้ยผมขอมาอยู่กับหลวงพ่อที่นี่
อืม
มาบางทีถ้าไม่มีเรื่องผมก็จะนั่งสมาธิแล้วก็ปฏิบัติไปในตัวเพราะว่า
อ๋อ
ร่างกายยังไม่มี งานก่อสร้าง20 กว่าปีก็เบื่อกรุงเทพด้วยทีแรกตอนนั้นว่าจะบวช ที่วัดโพ มันไล่เรื่อง
โอท่าเตียนเหรอ
ใช่ครับก็ซ่อมอยู่ที่นั่นน่ะ20 กว่าปีตั้งแต่จบมาก็ซ่อมวนเวียนอยู่นั่นแหละหลวงว่านะวัดโพเขามีตังค์นะ
ครับ
ซ่อมกุฏิซ่อมโบสถ์ซ่อมวิหารโคตร อยู่ที่นั่นนะ แต่ทีเนี้ย
5 นาทีแล้วก็ดับแล้ว
เบื่อก็เลย ว่าจะศึกษาพระธรรมแบบนี้
ดับเนี่ยเออ